เมโทรพามาทัวร์วันนี้นะคะ เรามีจัดกิจกรรม Skill Rider Training นะคะ วันนี้เห็นไหมด้านหลังของเรารถเยอะมาก เพราะว่า ทางนี้นะคะเราจัดทั้งเลเวล1และเลเวล2เลย พี่ๆนะคะ ทั้ง2เลเวลเตรียมตัวกันมาเรียนอย่างดี ตอนนี้ทฤษฎีเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเขาเรียนกันเป็นยังไงบ้าง
ขับขี่ปลอดภัยเท่และมั่นใจ เราฝึกเพื่อควบคุม ไม่ใช่แค่แรงของของ ให้สวย ให้เลิกให้เป๊ะทุกจังหวะปลอดภัยเท่ต้องมา
รอบนี้นะคะเราเรียนกันที่สนามใกล้ๆนี่เอง ตรงเควิลเลจพระราม4ใกล้ศูนย์ AAS Metro ของเรานั่นเองนะคะ
สอดที่ปลดล็อกพลังในตัวคุณพาไปสู่เส้นทางปลอดภัย ชีวิตจริงไม่มีซ้อม เมื่อเตรียมพร้อมไว้ให้มันสั่น ขับขี่ปลอดภัยเท่และมั่นใจ เราฝึกเพื่อควบคุม ไม่ใช่แค่แรง เข้าของให้สวยเป็นว่าที่เป๊ะทุกจังหวะปลอดภัยเท่ต้องมา ต้องมา มาเลยสอดที่ปลดล็อกพลังในตัวคุณพาไปสู่เส้นทางปลอดภัย
ประทับใจนะครับที่มีจัดงานแบบนี้ขึ้นมาพอดีพวกผมมากันครั้งแรก บางอย่างก็ไม่ค่อยรู้ ก็มารู้จักที่นี่เยอะขึ้น
ก็ขอบคุณ AAS ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับคนที่เพิ่งขับรถก็ จากที่ขับไม่ค่อยเป็นก็มาเริ่มได้ประสบการณ์จากพี่บ้างครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็ขอมาอีกทีนะครับ
อ๋อโอเคมากเลยครับก็ได้ประสบการณ์เยอะเลยครับก็มีทั้งทักษะการเลี้ยวแล้วก็การเบรกหยุดรถ ครับก็ดีมากครับสามารถนำไปใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ